ธรรมชาติสร้างสิ่งสวยงามให้กับพวกเรา ทั้งความอุดมสมบูรณ์และความงดงามของผืนป่า พวกเราจึงควรรักษาผืนป่านี้ไว้ ดั่งเช่นชาวมายา ที่ยังคงอนุรักษ์ความงดงามให้คงอยู่คู่ผืนป่าของพวกเขาตลอดไป
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่ จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา